ขึ้นชื่อคำว่าแอน จักรพงษ์ตอนนี้มีหลายเรื่องมากเลยเคยนำเสนอข่าวเรื่องของการไปออกรายการแฉพูดถึงเรื่องของเพศใช่ไหมเรื่องของบนเตียงเรื่องของขนาดไซส์ต่างๆความพึงพอใจในรสนิยมของการมีอะไรกันบนเตียงเนี่ยในรายการแฉจนแฉก็สวยเหมือนกัน
แรงมาก แรงสุดๆไปเลย
สามพิธีกรคุณมดดำคุณปุ๊กโกะคุณน็อตก็ต้องพัก
ก็คือต้องพักไป3วันเลยนะ
ถือว่าเป็นแบบว่าพลังงานอันแบบว่าล้มล้างจริงนะฮะล่าสุดเนี่ยฮะคุณแอน จักรพงษ์เอาอีกแล้วครับเดือดฉะพวกที่อยากจะได้ซีนมีบทในหน้าจอเตรียมฟ้องขึ้นศาลขั้นสูงสุดนะฮะบอกว่าจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วครับสำหรับคุณแอน จักรพงษ์นะฮะที่ต้องบอกว่าตอนนี้โดยที่ร้านหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วกันจะใช้คำว่าถูกด่าไม่ได้นะเพราะเขาไม่เคยมีใครด่าคุณแอนถูกวิพากษ์วิจารณ์กรณีพูดถึงเรื่องของเซ็กออกรายการทีวีดังและต่อมาเนี่ยคุณแอนก็ได้ออกมาขอโทษแล้วแต่ก็ยังถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอยู่เป็นระยะระยะระยะนะฮะเห็นไหมล่ะเห็นอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
อืม
รวมไปถึงคนดังหลายคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันเอาล่ะล่าสุดไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณแอนก็โพสต์ใน IG เสียเลยนะเขียนบุคคลปริศนาขึ้นมาคนแรกนายเพชรปลอมหิวแสง
โอ้หิวแสงก็มานะ
สองเป็นอะไรเนี่ยหิวแสงอะไรเนี่ยข้ามเพศนอเหรอใช่ไหม
อืมใช่
นายเพชรปลอมหิวแสงข้ามเพศนอ
ก็คือเขาเนี่ย เหมือนพูดบรรยายทีละรายคนรายคนใช่ไหมนายเพศปลอมเนี่ยหิวแสงส่วนข้ามเพศนอเนี่ยหิวเงิน
อ๋อ แล้วก็เว้นวรรคซะงงเลยนะ
ไม่ใช
ไอ้เค่รื่องหมายลบน่าจะมาติดนอหน่อยอ่ะคนแรกแล้วกันขอแบ่งเป็นคนแล้วกันเนาะน้องจอยนะคนแรกคือนายเพชรปลอมหิวแสงคนที่สองคือข้ามเพศนอหิวเงิน
อืม
คนที่สามคือตทวพต้มตุ๋นเต้าข่าว
ทำไมอัน
และคนที่สี่คืออวิริยะโล้นจอมเผือกนะฮะ
คือสองอันแรกเนี่ยอาจจะต้องใช้การตีความนิดนึงนะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ตามข่าวอะไรพวกนี้แต่ว่าต่อทีวีพอ
ต่อทีวีพอ
กับอวิริยะเนี่ยคือแบบ
ต่อทวพ
คือไม่ต้องแบบเดาอะไรนานก็คืออ่านปุ๊บรู้เลยว่าใคร
ต่อทวพ
แล้วเป็นไงเห็นโทรไปหาต่อทวพอยู่เมื่อกี้
คุณผู้ชมงงไหมฮะว่าต่อทวพไง
ไม่ต้องลุ้นแล้ว
คนที่ยืนอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย
คนที่นักวันนี้มาพร้อมกับเขาเรียกว่าเงาทิพย์
เงา บางคนถามว่าพี่เต่าไปไหนก็ไม่ต้องถามนะฮะ
เงาทิพย์
<laughs> พี่เต่าไปอยู่ที่ศาล แม่ไปไหนแม่ไปไหนมีคำตอบแล้วนะมีคำตอบแล้วนะแม่ไปอยู่ที่ศาลจ้า
คุณแม่ ค่ะแม่ก็เลยไม่ว่างมาช่วงนี้ยังไงแม่ว่าไง
อะไรเนี่ย ตอนนั้นอะแม่ยังแต่ว่าตอนนี้ก่อนคุณแอนก่อนบอกว่าเนี่ยตัวย่อทั้งหมดอะไรต่างๆนานาพร้อมเกี่ยวกับว่าพวกนี้เนี่ยอยากได้ซีนอยากได้กระแสตัวเองกันนะหาเรื่องคนอื่นไปทั่ว
อ่า อ๋อ คือเมื่อกี้ คือคุณแอนเขาเป็นคนเขียนเองเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ
แล้วก็บอกพูดมั่วเกาะเรื่องดังให้กับประชาชนตามโซเชียลมีเดียของตัวเองอยากให้ตัวเองดังเป็นตัวทำตัวเหมือนเป็นผู้รู้แต่เบื้องหลังทุกคนนั้นเน่าเฟะเละเทะไปหมดชอบสร้างภาพปลอมๆว่าตนมีบารมีธุรกิจที่แต่ละคนทำก็เจ๊งกันหมดนิสัยน่าสลดไม่มีใครคบเพราะว่าทุกคนเนี่ยบอกว่าสยดสยองรกวงการอ้าวเขาพูดกันแบบนี้นะฮะและเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการตอบเพิ่มเติมว่าขอบคุณมากสำหรับ3อาทิตย์ที่ผ่านมา
้
พวกคุณแสดงนิสัยสร้างหลักฐานนะฮะวิพากษ์วิจารณ์เขาเรียกว่าเป็นการพูดจาวิจารณ์เท็จไร้เหตุผลออกนอกทะเลเกินไปแล้วแค่ขอให้ตัวเองสำแดงเดชแบบไม่ยั้งปากไม่ยั้งการเขียนไม่ยั้งการโพสต์เก่งกันดีนักก็เตรียมเงินมาจ่ายซะดีๆเพราะฉันจะไม่รับคำขอโทษและไม่ยั้งการฟ้องถึงขั้นสูงสุดและระดับศาลเลยและเงินที่ได้บอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญด้วยนะฮะ
อืม
ก็จะได้รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยมีตัวจริงที่กล้าชนกับตัวปลอมอย่างพวกคุณเบื่อพวกจอมปลอมโดยมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเพียบเลยนะฮะ
อืมมีคนให้กำลังใจด้วย ใช่ไหม
คือให้กำลังใจคุณแอนนั่นแหละในโพสต์นั้นนั่นแหละก็
อ่าอ่า
ไม่รู้นะครับไปตีความกันว่าตัวย่อที่คุณแอนโพสต์เนี่ยคือใครแต่ตอทีวีพอเนี่ยก็เราจะรู้แล้วก็คือแม่เราเนี่ยแหละก็คือเต๋า ทีวีพูล
เออต้องพูดตรงๆอ่ะเพราะว่าใครอ่านก็ต้องรู้ทันทีอ๋อแม่เต๋า
พอเราอ่านก็รู้แล้วเป็นแม่อ้าวแม่เรานี่หว่าโทรไปหาหน่อยแม่อยู่ไหน
เออ เออหลายคนนะสงสัยว่าพี่เต๋าเนี่ยไปพูดในรายการไหนในส่วนของการวิพากษ์วิจารณ์คุณแอน
ก็รายการหนึ่งแล้วกันขออนุญาตใช้ว่าในรายการหนึ่งแล้วกันนะฮะเราจะไม่พูดถึงรายการนั้นก็คือแบบว่า
อ่า อืมอืมอืม
พูดถึงเรื่องของการว่าถ้าไปออกในช่องทีวีดิจิตอลหรือฟรีทีวีเนี่ยเรื่องของเพศศึกษานะสำคัญเพราะมันมีคนดูเยอะ
อ๋อ อ่าอ่า
เสร็จแล้วอันนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ประเด็นนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่แต่คุณแม่เราเนี่ยนะฮะเขาชอบโพสต์สไตล์เขาน่ะใคร
อืม ในโซเชียลใช่ไหม
ใน IG
IG Facebook
ก็บอกว่าโพสต์ว่าอะไรนะกระเทยถ้าจับสิ่งที่มีชีวิตคิดไปเองอันนี้คือโพสต์แรก
แต่เท่าที่ดูแม่โพสต์มาแม่ยังไม่ได้ระบุชื่อเลยนะ
แล้วก็คืออะไรเนี่ยการแปลงเพศคือนิพพานเนี่ยอันนี้คือโพสต์เพราะว่าที่ผมกล้าพูดนะคุณผู้ชมผมไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะฮะเพราะว่าผมโทรไปหาคุณแม่มาแล้ว
แล้วก็ไปอ่านโพสต์ที่แม่โพสต์ด้วย
คืออยากถามว่าไอ้ตอทีวีพอนะแม่ใช่หรือเปล่าอยากจะชัวร์นะฮะจะได้ซื้อโอเลี้ยงกับข้าวผัดไป
โอ้โห รู้เลย เดี๋ยวก่อนแม่ยังไม่ได้ไปไหน
แม่ยังไม่ติดคุกเหรอ
แม่เขายังบอกอยู่เลยว่าแม่เขาเนี่ยโพสต์ลอยๆใช่ไหม
ไม่หรอกแม่พูดแล้วนะแม่พูดแล้วบอกว่าเนี่ยคุณแอนเนี่ยจะฟ้องใช่ไหมไม่เป็นไรก็ไปฟ้องเลยเพราะว่าถ้าฟ้องมาฉันฟ้องกลับแน่นอนเพราะว่า
ฟ้องกลับไม่โกงนะ
บอกว่าจะฟ้องหมิ่นประมาทถูกไหมฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยคุณแม่ให้ความรู้กฎหมายกับเรามาด้วยนะ
ว่ายังไงแม่ว่ายังไง
บอกว่าถ้าฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยรอลงอาญานะจ๊ะไม่ติดคุกหรอกศาลไม่เข้ามาสนใจเพราะมันเป็นคดีด่ากัน
แล้วที่แม่บอกว่าแม่จะฟ้องกลับในข้อหาอะไร
ข้อหาฟ้องเท็จไง
โอ้
ฟ้องเท็จไม่รอลงอาญานะคุณผู้ชมนะคุณแม่บอกว่าไม่รอลงอาญาจ้ะนะ
อันนี้แรง อันนี้แม่พูดในรายการเสมอเลยว่าฟ้องกลับที่บอกว่าเป็นฟ้องเท็จเนี่ย
ติดคุก 7 ปีเลยนะ
อันเนี้ยแรงกว่าแล้วก็แบบว่าทันทีเลยนะไม่รอลงอาญา
ไม่หรอกแต่แม่บอกว่าใดๆก็แล้วแต่เนี่ยคือแบบว่าก็ต้องรอดูกันในความจริงตอนนี้แม่ยังไม่ฟ้องนะแม่บอกว่าก็เดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่ามันก็เป็นตัวย่อแม่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะเอาดักให้นี่ละกันนะส่วนอวรยออะไรนะเมื่อกี้สักครู่นะ
อ๋อวิริยะก็ไม่ต้องลุ้นนะว่าใคร
มันก็คือพี่อุ๊บแหละนะฮะโล้นจอมเผือกนะก็นั่นแหละก็ดูจากหัวพี่อุ๊บก็น่าจะรู้นะฮะนั่นแหละพี่อุ๊บก็คงไม่รู้อะครับว่าเขาจะคิดกันยังไงเนาะแต่เขาคงคุยกันแหละนะฮะก็รอลุ้นกันแล้วกันผมไม่มีอะไรจะพูดเยอะเพราะเรื่องนี้คนที่จะพูดได้เนี่ยต้องรอแม่เต๋าออกจากศาลมาแล้วกัน
เออ ต้องเจอตัวจริงนะที่รู้เรื่องจริงๆมาพูดด้วยตัวเอง
ไม่เพราะที่บอกว่าทำไมแม่บอกว่าแม่จะฟ้องคือแม่โพสแล้วนะ ก็แม่โพสไงบอกว่าฟ้องมาก็ฟ้องกลับไงถูกไหมล่ะในข้อหาข้อฟ้องเท็จอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้แม่ก็บอกว่าจะฟ้องไม่ฟ้องตอนนี้ผมไม่รู้เพราะแม่ยังไม่ได้บอกมาแต่แม่ก็เช็คอินที่ศาลนะ
อุ๊ย
ว่าไม่ได้นะ
ว่าไม่ได้นะไปเร็วเหมือนกันนะ
เช็คอินที่ศาลสงขลานะ แล้วสงขลาด้วยนะกลับบ้านนะกลับหาดใหญ่เยอะ
อื ม เฮ้ย
นั่นแหละ
ต้องรอติดตามว่า
ต้องรอติดตาม
เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงต่อไป
เดี๋ยวถ้าแม่มาเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นแหละ
To be continue
ต้องรอลุ้นกันเพราะว่าเรื่องนี้อีกคนหนึ่งก็จะฟ้องแล้วนะแต่อีกคนหนึ่งโพสเต็มที่แล้วนะจะฟ้องใครบ้างแต่อีกคนหนึ่งบอกว่าฟ้องหมิ่นประมาทเพราะว่าไปใส่ร้ายป้ายสีเพราะพี่เต๋าก็พูดแล้วว่าไม่ได้ระบุชื่อใครเลย
คือเรื่องนี้เนี่ยคนที่เกี่ยวข้องอ่ะมีแต่ตัวจี๊ดๆทั้งนั้นเลยนะ จริง
ผมอันไหนเพชรปลอมก็น่าจะรู้แล้วปะ ว่าใครอะไม่ต้องพูดชื่อหรอกนะ อ่ะนอหิวเงินนี้ก็ไม่พูดแล้วกันนะครับมานอหิวเงินอ่ะตอทวพตอทีวีพอเนี่ยก็รู้แล้วอะไรนะ
ไม่ต้องมาย่อแล้วล่ะคนที่สามเนี่ย
ต้มตุ๋นเต้าขาวเนี่ยว่าคุณแม่เราต้มตุ๋นเหรอนะคุณแม่เราไม่ได้เป็นพวกต้มตุ๋นนะคุณแม่เราเป็นคนดีแล้วก็มีอะไรนะอวิริยะโรนจอมเผือกอวิริยะนี่คือไม่ใช่อาจารย์วิริยะนะฮะลูกเขาเป็นอาจารย์วะ
เขาก็เป็นอาจารย์ด้วยนะถ้าพูดเรื่องจริงๆแล้วอะเขาก็เป็นอาจารย์ด้วย
สอนเดินแบบใช่ไหม จริงเหรออ๋อเป็นแบบเกสสอนต่างๆเนาะ
อืม
อ่ะถ้าจะเป็นอาจารย์ด้วยแสดงว่าตรงตัวเลยเนี่ย
อาจารย์วิริยะ
วิริยะ
<laughs> แต่จริงๆอะอจุดใครก็รู้ว่าพี่อุ๊บวิริยะ
อันนี้เราไม่ได้ใส่ร้ายนะฮะ
เพราะว่าอะไรต่างๆคำใบ้เนี่ยมันชัดมากเลย
อาจจะไม่ใช่พี่อุ๊บก็ได้
เหรอ
อาจจะเป็นอุ๊ยวิริยะก็ได้หรือจะเป็นวิริยะก็ได้นะฮะ
ได้เหรอ
เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะฮะว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรแต่ว่า มันน่าสนใจมาก <laughs> มันน่าสนใจมาก
To be continue ก็บอกแล้วโปรดติดตามตอนต่อไป
มันน่าสนใจมาก นี่คืออยากจะโทรหาแม่เลยนะถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงอาจจะติดอยู่ที่ศาล
เดี๋ยวไว้ถ้าคุณแม่ว่างไม่แน่เราวันไหนวันหนึ่งอาจจะแบบโทรหาแม่กลางรายการ
แล้วเราหาสัมภาษณ์กันดีกว่านะฮะแล้วก็ไม่ต้องถามแล้วคุณแม่ไปไหน
เออ
รู้กันแล้วนะว่าคุณแม่ไปไหนนะจ๊ะเดี๋ยวคุณแม่มาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนต้องติดตามกันนะฮะ
ค่ะ